ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผม Banzai นะฮะ แล้วอยู่ในเกม Akemi Tan นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเก็บอีกฉากจบหนึ่งกันขอบคุณคอมเมนต์ที่มาเมนด้วยนะครับผมว่ามันมีอีกฉากจบหนึ่งนะพี่ ผมก็เลยลองไปดูว่ามันจะเก็บอีกฉากจบหนึ่งยังไง ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม น่าจะใช่นะ งั้นก็ let's go เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่ มันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะ ไป โอเคก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าตรงนี้ จะใช่จุดที่มันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ ลองดูสิ เงียบ เฮ้ย ของจริงว่ะก็คือที่ผมไปเล่นมาผมไม่ได้ทำอะไรอื่นนะนะนอกจากเล่นรอบที่สอง มัน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นจุด checkpoint ให้หรือเปล่า ได้รับมีดสี่อัน มีดสี่อันเอาแล้วกูขว้างเพื่อโจมตี เดี๋ยวนะเรากำลังจะเจอกับอะไรครับเนี่ย ฮัลโหล ทางยาวมาก สวัสดีครับ ทางยาวเกินมี save ให้ตรงนี้ด้วย save เฮ้ยเจ๊นี่มัน maid ปะวะ น่าจะใช่นะ maid ที่เคยทรยศคุณอาเคมินะครับผม อ่า ยังไงดี ชิบหายละ ดูทรงน่าจะได้ boss fight ว่ะ เอ่อ ยังไงดี ถอยหลังแต่เรามีมีดนะมีดสี่อันโอ้โห เชี่ยแม่งถือดาบมาเลย แล้วดูซาวแท็กโคตร boss fight เธอดูแข็งแกร่งมากเลย ไม่นะ ฉันต้องถูกฆ่าแน่ๆ ฉันต้องหนี ชิบหาย ต้องหนีเหรอเรามีมีดนะ ยังไงดี เอ่อเฮ้ยชิบ โอ้โหเกือบ เอ่อต้องใช้มีดใช่ไหม ปา ไงต่อเฮ้ย โอเค เหมือนว่ามีดมันจะสตันนิดนึง เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรหันกลับไปเตรียมปามีดอีกรอบใช่ไหม ดูสิ อือหือ ยากอยู่นะ ก็คือไอ้ตัวนี้มันวิ่งเร็วมาก มาตั้งสติ เออถ้าเรายืนอยู่เฉยๆตั้งแต่แรกไม่ต้องวิ่งได้ปะ ลองดูสิ อ่ะลองยืนเฉยๆนะ ลองเงี้ยนะมา นี่ไงปลาหนึ่ง หัน เลาะเชี่ยเกือบปลาสอง หัน ปลาสาม หัน ปลาสี่ ไงต่อ อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะหรือต้องวิ่งไปที่ทางออกอะ เดี๋ยวเอาใหม่สิ มีดสี่เล่มเลยต้องใช้ค้อนด้วยวะ ก็คือปาสตันสี่รอบแล้วก็เอาค้อนทุบเหรอ โอเคลองดูนะ เดี๋ยวเราลองเอามีดปาสตันมันแล้วก็เอาค้อนทุบ อย่าบอกนะต้องเอาค้อนทุบสี่ทีเลยอะ อือหือ โคตรซาวแท็กเอนเดอร์ลิงอะ มา ถอยนิดนึงแล้วก็รอ แล้วก็ เฮ้ยผิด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  หรือต้องใช้รัวๆวะ มีดครบแล้วแล้วก็ค้อนหนึ่ง ใช่ก็แย่แล้ว โอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองวิ่งหนีดู ปาสี่รอบไม่ตาย แล้วต้องทนดูเจ๊แก แบบว่ายืนเก๊กทุกรอบไป สวัสดีครับ <laughs> พี่ก็เก่งเกินมาลองวิ่งนะ ตอนนี้ลองวิ่งอย่างเดียวเลย มายัง ตื่นเต้นว่ะปุ๊บ มีด ปุ๊บปุ๊บ กดกดเบิ้ลไปไหนโทษที เจียบอสไฟ มาความพยายามรอบที่ไหลไม่รู้ สแปมเลยสแปมรัว ดีไซน์เท่อยู่นะหน้ากากแดงด้วย ไป หันไป อย่าลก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  มายัง มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆจริงว่ะ สวย นี่ไง อ๋อ ต้องหนีนี่เอง เชี่ยแล้วกูก็ คือ สารภาพว่าตั้งใจฆ่า <laughs> อีกแล้วเหรอ นี่มันคงไม่หยุดสินะ โอเคมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมลูกตาเหมือนเดิม อืม มันจะมีอะไรเปลี่ยนไหมนะ เหมือนเราไปทำให้เขาบาดเจ็บเหรอ ก็เลยแบบไม่มีพลังพอจะสู้คุณอาคิมิหรือเปล่า แต่ดูสิ อืม ตรงนี้เหมือนเดิมนะ น้องเขาก็เดินมาชุบคุณแม่ให้ สวยงามครับ เก่ง เก่งเกิน พลังน้อง โอ พี มากเลยนะ เอาจริงๆ เอ๊ะ ที่นี่มัน เธอคือ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งผมต้อง สู้กับเจ๊แกอีกแล้วเนี่ย ไม่อยากเจอภาพนั้นเลยอะโถ่เอ้ย ภาพในป่าน่ะ งั้นก็ไว้เจอกันอีกรอบหนึ่งครับผม
A few moments later.
ก็ตัดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากที่คุณอาคิมิถูกทุบตีนะครับผม ผมก็ข้ามฉากนั้นมาให้แล้ว ไม่อยากดูอีกรอบ อันนี้เหมือนเดิมนะ ยังไม่เจออะไรใหม่เลยนะตอนนี้ ข่าวดี พวกสัตว์ประหลาดมันหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเราสามารถออกจากหมู่บ้านได้แล้วนะ วู้ฮู้ พวกเรารอดแล้ว สรุป อาคิมิ คุณอาคิมิก็ถูกทุบตีอยู่ดีอะ อาคิมิ ฉันขอโทษ เพื่อพวกเราเธอก็เลย ยังไงดี จะมีอะไรแปลกไปไหม อืม เดี๋ยวนะ ปกติมันมีฉาย ภาพฉากหลังอย่างนี้ด้วยเหรอ อืม เอ๊ะ เหมือนจะไม่มีนะ ฉายกลับมาที่บ้าน อ้าว แขวนคอเฉย เอ๊ะ น่าจะ รู้สึกผิดล่ะ หรือเปล่า อาคิมิ ลูกดูแย่มากเลย ลูกต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากมายแน่นอน ลูกทำดีที่สุดแล้ว เอาละ งั้นให้พ่อ ยังไงดี ชุบปะ เฮ้ยเป็นไปได้นะ ไหนดูซิ มาเยี่ยมศาลเจ้าด้วยกัน อาคิมิ ขอบคุณนะ ฉันคิดถึงเธอ ฉันอยากจะใช้เวลามากกว่านี้กับเธอ อืม อาคิมิ หลับให้สงบนะ พวกเรา พวกเราต้องไปแล้ว ยังไงดี นี่ไงล่ะ จุดจุดจุด อาคิมิ อาคิมิ เอ๊ะ ยังไง มาเป็นตัวเลยว่ะเยโด เชียร์พร้อมกับซาวแท็กสดใส อาคิมิ นี่เธอคืออาคิมิงั้นเหรอ ใช่นี่ฉันเอง อาคิมิ แต่ว่าได้ยังไง อย่างที่ฉันบอกไง เดี๋ยวฉันก็กลับมา ทำไมเธอถึงคิดว่าเราจะไม่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งล่ะ อาคิมิ ฉันดีใจที่ได้พบเธออีกครั้งหนึ่ง นี่ แล้วเธอจะทำยังไงในอนาคตเหรอ ตอนนี้หมู่บ้านไม่ต้องการฉันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นฉันต้องไปแล้วล่ะ จากตอนนี้ ฉันจะกลับไปในที่ฉันมา เออเธอจะไปแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสักวันหนึ่ง พวกเราต้องได้พบกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนฉันสัญญา เชี่ย เมื่อตอนที่เราได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง มากินข้าวเย็นด้วยกันนะ เชี่ยเอ้ยสดใสเวอร์เลยว่ะโอ้โหต่างจาก normal ending จัดๆจริงๆมันเรียกว่า normal ending ได้ไหมเหมือน bad end ด้วยนะอันนั้นอะ แต่อันนี้น่าจะเป็น true end ละมั้ง เชี่ยเกือบพลาดจุดจบดีๆไปซะแล้วจริงๆผมไม่รู้ไม่เคยรู้นะว่ามีอีกฉากจบหนึ่งอะ จนกระทั่งคนในเมนมาบอกนะครับผมก็ขอขอบคุณ ที่ได้เห็นน้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะจบแค่นี้ละมั้งใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้ว และ end credit ก็ยังเป็นตัวอักษรแบบเละเทะเหมือนเดิม อืม End ว้าว ไม่คิดว่าเกมแบบนี้ก็จะจบดีได้นะครับผมโอเคก็สำหรับ Akemi tan ก็น่าจะจบจริงๆแล้วล่ะนะเป็นฉากจบที่ดีมากเลย ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมากับซีรีส์นี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีครับผม